สรุปหนังสั้นๆ เรื่อง Mission Impossible Ghost Protocol ปฏิบัติการไร้เงา ภาพยนตร์ภาคที่ 4 ที่ออกฉายในปี 2011 ในภาคนี้ อีธานฮันต์และทีมของเขาต้องเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุด เมื่อหน่วยงาน IMF ถูกยุบ และพวกเขาถูกทิ้งให้ปฏิบัติการตามลำพัง เพื่อหยุดยั้งผู้ก่อการร้ายที่ต้องการจุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ล้างโลก เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่ออีธานฮันต์ซึ่งถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำสุดโหดในมอสโก ได้รับการช่วยเหลือให้แหกคุกออกมาโดยเจนคาร์เตอร์และเบนจี้ดัน ซึ่งตอนนี้ได้เลื่อนขั้นมาเป็นสายลับภาคสนามเต็มตัว ภารกิจแรกของพวกเขาหลังการรวมทีม คือการบุกเข้าไปในพระราชวังเครมลิน เพื่อขโมยข้อมูลเกี่ยวกับผู้ก่อการร้ายชาวสวีเดน ที่ใช้ชื่อรหัสว่าโคบอลต์ แต่ภารกิจกลับกลายเป็นหายนะ เมื่อโคบอลต์ซึ่งก็คือเคิร์ตเฮนดริกส์นักยุทธศาสตร์นิวเคลียร์อัจฉริยะ ได้ชิงลงมือก่อน เขาวางระเบิดพระราชวังเครมลินอย่างรุนแรง และป้ายความผิดทั้งหมดให้กับทีมของอีธาน เหตุการณ์นี้สร้างความตึงเครียดทางการเมืองระดับโลก รัฐบาลสหรัฐจึงต้องประกาศใช้มาตรการฉุกเฉินที่เรียกว่าปฏิบัติการไร้เงา ซึ่งเป็นการยุติการดำเนินงานทั้งหมดของหน่วย IMF และตัดขาดการสนับสนุนทุกรูปแบบ อีธานและทีมของเขาถูกทิ้งให้กลายเป็นแพะรับบาป และถูกตามล่าในฐานะผู้ก่อการร้าย แต่เลขาธิการของ IMF ได้มอบภารกิจสุดท้ายให้พวกเขาก่อนที่เขาจะถูกสังหาร นั่นคือการหยุดยั้งแผนการของเฮนดริกส์และล้างมลทินให้ตัวเอง โดยมีวิลเลียมแบรนด์นักวิเคราะห์ข่าวกรองที่ดูเหมือนจะมีลับลมคมใน ติดตามมาสมทบทีมด้วยความจำเป็น ทีมของอีธานสืบพบว่าเฮนริกส์ต้องการรหัสปล่อยขีปนาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซีย และการส่งมอบรหัสกำลังจะเกิดขึ้นที่โรงแรมเบิร์จคาลิฟา ตึกที่สูงที่สุดในโลกณเมืองดูไบ พวกเขาจึงต้องวางแผนปฏิบัติการสุดซับซ้อน เพื่อสกัดกั้นการซื้อขายและชิงรหัสมาให้ได้ แผนการนี้ทำให้อีธานต้องเผชิญกับภารกิจที่เสี่ยงตายที่สุดในชีวิต นั่นคือการปีนไต่ขึ้นไปบนผนังกระจกด้านนอกของตึกเบิร์จคาลิฟา ด้วยถุงมือแม่เหล็กไฟฟ้าที่ทำงานติดติดดับดับๆ เพื่อเข้าไปในห้องเซิร์ฟเวอร์ และคุมระบบของโรงแรม แม้จะเต็มไปด้วยอุปสรรค เขาก็ทำได้สำเร็จ แต่แผนการแลกเปลี่ยนรหัสกลับผิดพลาด เมื่อพวกเขาพบว่าต้องรับมือกับทีมของเฮนริกส์และนักฆ่าสาวซาบินมอโรในเวลาเดียวกันทำให้รหัสปล่อยขีปนาวุธตกไปอยู่ในมือของเฮนริกส์จนได้ ทีม IMF ตามรอยเฮนริกส์ต่อไปยังเมืองมุมไบประเทศอินเดีย พวกเขารู้ว่าเฮนริกส์ได้ร่วมมือกับบอริสนาร์ทมหาเศรษฐีด้านโทรคมนาคม เพื่อใช้ดาวเทียมของนาร์ทในการส่งสัญญาณปล่อยขีปนาวุธนิวเคลียร์ยังสหรัฐอเมริกา พวกเขาจึงต้องแบ่งทีมกันทำภารกิจแข่งกับเวลา เจนต้องใช้เสน่ห์เพื่อล้วงข้อมูลรหัสหยุดดาวเทียมจากนาร์ทในขณะที่เบนจี้และแบรนด์ต้องหาทางแฮ็กเข้าระบบดาวเทียม ส่วนอีธานต้องเผชิญหน้ากับเฮนริกส์โดยตรง เพื่อแย่งชิงกระเป๋าควบคุมการยิงขีปนาวุธกลับคืนมา การไล่ล่าครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในโรงจอดรถอัตโนมัติสุดไฮเทค อีธานต้องต่อสู้กับเฮนริกส์อย่างดุเดือด เพื่อแย่งชิงกระเป๋าควบคุม ในขณะที่เวลาเหลือน้อยลงทุกที เฮนริกส์ตัดสินใจกระโดดลงจากที่สูงเพื่อฆ่าตัวตาย และทำให้กระเป๋าตกกระแทกเสียหาย แต่ก็ยังส่งสัญญาณปล่อยขีปนาวุธออกไปได้สำเร็จ ตอนนี้อีธานและทีมต้องแข่งกับเวลาเพื่อหยุดยั้งขีปนาวุธที่กำลังพุ่งเข้าหานครซานฟรานซิสโก อีธานต้องเสี่ยงชีวิตเข้าไปในซากรถ เพื่อหากระเป๋าควบคุมและกดปุ่มยกเลิกการโจมตี ในขณะที่เบนจี้และแบรนด์ก็สามารถกู้ระบบดาวเทียมกลับคืนมาได้ในวินาทีสุดท้ายทำให้ขีปนาวุธถูกทำลายกลางมหาสมุทรแปซิฟิกได้ทันเวลาพอดี หลังจบภารกิจ ทีมได้กลับมารวมตัวกันที่ซีแอตเทิล ลูเทอร์สติกเคลได้ปรากฏตัวขึ้น และยืนยันว่าปฏิบัติการไร้เงาได้ถูกยกเลิกแล้ว และชื่อเสียงของ IMF ก็ได้รับการกู้คืน ที่นั่นเอง แบรนด์ก็ได้เปิดเผยความจริงกับอีธานว่า เหตุผลที่เขาลาออกจากงานภาคสนามก็เพราะ เขารู้สึกผิดที่ล้มเหลวในการปกป้องจูเลีย ภรรยาของอีธาน ในภารกิจที่โครเอเชีย ซึ่งทำให้เขาเชื่อมาตลอดว่าจูเลียเสียชีวิตแล้ว แต่อีธานก็ได้เปิดเผยความจริงว่าการตายของจูเลียเป็นเพียงการจัดฉากเพื่อปกป้องเธอ และตอนนี้เธอใช้ชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยภายใต้ตัวตนใหม่ ภาพยนตร์จบลงที่อีธานมองดูจูเลียอย่างมีความสุขจากระยะไกล ก่อนจะเดินไปสมทบกับทีมของเขาที่ท่าเรือ ซึ่งประกอบด้วยเบนจี้ เจน และแบรนด์เพื่อรับภารกิจใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น เป็นการยืนยันว่าทีม IMF ชุดนี้พร้อมแล้วสำหรับปฏิบัติการที่เป็นไปไม่ได้ครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ